วิธีเพิ่มความเย็นให้พัดลมด้วยน้ำแข็งคลิปนี้ก็จะต่อมาจากคลิปก่อนๆที่ยายแต้วเคยลงไว้นะคะ ที่นำน้ำกรอกใส่ขวดแล้วนำไปแช่ช่องฟรีซและมี FC หลายๆท่านบอกว่าใส่สิ่งนี้ลงไปในน้ำจะทำให้น้ำแข็งละลายช้า และอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยค่ะ คลิปนี้มาพิสูจน์กันนะคะ ใส่เกลือลงไปในน้ำแล้วน้ำแข็งที่อยู่ในขวดจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงสำหรับน้ำเปล่าอยู่ที่ 4,000 ml หรือว่า 4 ลิตร เกลือป่น 300 กรัม หรือว่า 1 ซอง ซองละ 5 บาทนั่นละค่ะ เทลงไปในน้ำแล้วคนให้ละลายจากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟแรงรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วรอให้เย็นสนิทจากนั้นก็กรอกใส่ขวด แล้วนำไปแช่ในช่องฟรีซ1วัน1คืนเลยค่ะ ก็แช่ให้น้ำแข็งเซ็ตตัวให้แน่นๆนิดนึงนะคะ จะได้ละลายช้าๆ และขวดน้ำแข็งยายแต้วแช่ในช่องฟรีซ1วัน1คืนแล้วนะคะ เคยตั้งขวดน้ำแข็งเปล่าๆที่ไม่ผสมเกลือก็อยู่ได้ประมาณเกือบๆ1ชั่วโมง พอผสมเกลือแล้วจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และน้ำแข็งที่อยู่ในกล่องพลาสติกที่เหลือจากการกรอกขวดก็ยังมีอยู่นะคะ วางด้านหน้าพัดลมแบบนี้ความเย็นก็จะมากกว่าวางอยู่ด้านหลังพัดลม ข้อเสียก็คือน้ำแข็งจะละลายเร็วกว่าที่จะวางไว้ด้านหลังพัดลมเนี่ยค่ะผ่านมาก็เกือบๆจะ2ชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำแข็งที่อยู่ในกล่องก็ยังไม่ละลายหมดเลยค่ะ และส่วนน้ำแข็งที่อยู่ในขวดก็ละลายหมดแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้พัดลม และส่วนน้ำแข็งที่อยู่ในกล่องไม่โดนลมมากเท่าไหร่ก็จะยังไม่ละลายทั้งหมด ความเย็นก็จะยังเย็นอยู่นะคะ และสิ่งที่ได้ในคลิปนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือควรแช่น้ำแข็งใส่กล่อง แล้ววางทับด้วยขวดน้ำแข็ง วิธีนี้ก็จะทำให้น้ำแข็งละลายช้าลงค่ะ สรุปแล้วต้มน้ำใส่เกลือจะละลายช้ากว่าน้ำธรรมดาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ